เอาละครับกล่าวเข้าสู่ในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด กันนะครับ เราจะมาขุดไม้ ก็ถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะครับ ผม ไม่มีอะไรมากครับเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด ครบ30 part แล้วเราก็จะเลิกไปเล่นซีรีส์หมาน้อยผู้กล้าหาญนะครับ โอ้ไก่มองหน้ามึงหาพ่อเหรอฮะ เราก็ขุดไม้ไปก่อนนะครับ เราจะสร้างบ้าน สร้างบ้าน สร้างบ้าน หลายคนบอกว่า ไม่ใช่หลายคนมี ไม่มีคนหรอก มีคนติดตามแค่2 คน พี่กดติดตามผมด้วยครับ ผมขอร้อง ติดตามผมหน่อย เดี๋ยวผมจะลงคลิปทุกวันวันละ4 คลิปโอเค ถ้าเอาก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ จะลงคลิป แค่15 นาทีนะครับไม่ได้ลงมาก เพราะว่ามันลง YouTube ไม่ได้ที่18 นาทีมันเลยไม่ได้ เป็นยังไงบุ๊ เราก็ได้ไม้พอสมควรแล้วนะครับ เราจะมาคราฟกัน นะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็เข้าไปอย่างนี้ ครับโต๊ะคราฟมา1 อัน อ้าว มันไม่ได้วะ มา ครับ เอา ได้ pickaxe มา ได้ pickaxe มา1 อันนะครับ จะไปหาขุดหินกัน อยู่ที่นั้นนะครับเรา คันไก่จริงๆฆ่ามันฆ่าแม่ง วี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  ถ้ามีคำหยาบก็ขอประทานโทษนะครับ เราจะไปหาขุดถ่านกัน มีถ่านไหมวะ โอ้เงียบกริบโอ้เห็นแล้วอันนี้ถ่าน ขุดหินด้วยโอ้โอ้โอ้ขุดหินไปนำขุดหินก่อนค่อยขุดถ่านก็ได้ ถ่านสิ่งที่เราจำเป็น
ไปต้องมา ไก่จ้าอยากนอนน้ำน้องบ่ ไอ้กล้าไปอาบน้ำไป
บอ
แม่ใส่เปิดแล้ว
ฉันก็แค่ตอบโต้ได้เท่านั้นเอง แต่ฉันสาบานได้
อย่าง
ว่าฉันไม่ได้แกล้งเขา คุณเชื่ออะไรที่นะคะคุณเมธฉันไม่โง่คำถามคุณหรอก
ก็มีเสียงรบกวน เล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรหรอกครับ
ฉันไม่อยากติดคุกนะ
เปิดเสียงแรงๆครับ ขุดหินพอแล้ว เราไปขุดถ่านกันบ้างดีกว่า
ทำไมผมต้องเชื่อใจ คุณวันมณีเขาไม่เคยโกหกผม
ขุดถ่านกันนะครับ ฐานสิ่งที่เราคู่ควร โอ้
มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาพูดคุยกัน
ถ้ามีเสียงเล็กๆน้อยๆก็ขอไปโทษนะครับ
คุณจะลงโทษฉันยังไง จะแจ้งความยังไง
คือ แบบว่า
อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้เสียหาย
ผมอยู่ใกล้ทีวีนะครับ ผมอยู่ใกล้ทีวีมากเลยครับ กรุณาเปิดเสียงแรงๆนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมก็ได้
แบบนี้เป็นริ้วรอยที่มันจะแย่นะคะ
อ้าว
ไปโรงพยาบาลไหมคะให้หมอดูสักหน่อยดีไหมคะ
นี่คือไมค์ครับในโทรศัพท์นะครับไม่ใช่ในคอม
หรือว่าจะให้ดิฉันพาหมอมาตรวจที่นี่ก็ได้นะคะ
เพราะว่าผมปรับเหมือนในคอมครับ เพราะว่าผมโหดร้าย
อย่า ที่นี่เลยค่ะ ขอแค่
มี8อันเลยเหรอ โอ้ มีมากกว่านี้นะ
ไม่ใช่
โอ้ ได้แล้ว
โรงพยาบาล
90 พอดี 9 10 แล้วเรา เดี๋ยวเราไป วิ่งไปดีกว่า วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปครับ
ผมเสียใจด้วยนะครับที่ตอนมาเข้าทำให้คุณบาดเจ็บ
วิ่งไป ครับไม้
เขาเองก็เสียใจ
กับ ทอสนะครับ
และอยากจะมาขอโทษ ค่าเสียหายทั้งหมด เขาก็ยินดีจะชดใช้
พิมพัฒน์เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะค่ะ
ทอส เสร็จแล้วครับ ครับเตา
วีไม่ได้ติดใจอะไร แล้วก็ไม่ได้อยากให้เรื่องมันอื้อฉาวค่ะ แต่ก็ หวังว่าคงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะ
ผมจะสอนวิธีปั๊มไม้นะครับ นะครับปั๊ม
คุณวีกรุณามากครับ
เอาของมาวางไว้ตรงนี้ครับ
ผมรับปากนะครับ
แล้วก็
ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอน
กดให้มันมารวมกัน กดให้มันมารวมกันครับ เสียดายว่ะ53จัด9 อันได้ 13 ครับ
คุณพลอยรู้สึกพิมพัฒน์
เอามา ได้21 แล้วครับ
เดี๋ยวค่ะ ที่วีบอกว่าไม่ติดใจอะไร
ได้
ไม่ได้หมายความว่า
29 แล้วครับ
วีจะปล่อยคนผิดไปเฉยๆนะคะ
ปั๊มไปด้วยครับ ได้40ครับ
พิมพัฒน์ต้องมากราบขอโทษวี
เอา 64อันก็พอครับ
เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเสียใจจริงๆ
ไงนี่ 64อันอีก 2กัน ปั๊มต่อเลย
ไม่
ปั๊มครับปั๊ม
ฉันไม่มีวันกราบขอโทษเธอหรอก
นี่คือวิธีปั๊มเหล็กหรือปั๊มถ่านปั๊มอะไรก็ได้ครับ แต่ว่ามันปั๊มได้ก็ปั๊มได้หมดครับ
ถ้าอย่างนั้น ฉันก็คงต้องไปแจ้งความ
ปั๊มได้หมดครับ
เพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ปั๊มเลย ใครอยากปั๊มก็ปั๊มเลยครับ ผมไม่ได้ห้ามปรามอะไรครับ
เบอร์โทรศัพท์โรงพักที่นี่เบอร์อะไรคะคุณเมธ
ผมนี่เรียนรู้ มาจาก YouTube เลยนะเนี่ย โอ้ ดูถูกเกินไป
ขอโทษนะสุพิม เรื่องที่เรา
ได้62อันแล้วครับ
อย่าไปบังคับพิมพ์เขาเลยนะคะ
เราย้ายพื้นที่นี้ไปกว่า
บอกเบอร์โทรศัพท์โรงพักมาดีกว่าค่ะ
เราจะ ไปตรงไหนดี
คนบางคน
ไปสร้างบ้าน
ถ้าไม่ถูกดำเนินคดี ก็คงจะไม่รู้ตัวค่ะ
เราจะเป็นมนุษย์ถ้ำนะครับ อยู่ใน
ว่าตัวเองทำอะไรผิด
ถ้ำเราคือมนุษย์ถ้ำ เราต้องอยู่ในถ้ำ เราจะไปหาสำรวจหาเหล็กก่อนเอาซอมบี้ให้หา คอน
น่าลำบาก
แอคช็อตหน้า จบ ตายไปซะ โอ้ มีเหล็กไหมจ๊ะโอ้ซอมบี้เต็มเลย อ้าว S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  โดนไฟช็อตหน้าเลยครับ ซอมบี้ทำไมเยอะแยะตะแปะปิดจัง ไป โอ้ทางตันไม่เห็นจะมีอะไรเลย เหล็กก็ไม่มี
เดี๋ยว
เสียเวลามาเฉยๆ โอ้บัดโดบัดโถโถถัง
พี่หนูดีคะ
โอ้มีถ่าน
ฝากถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วย
ก็ขุดไป ถ่านก็ขุดไปเลยครับ
ส่วนพี่เป็ด
ขุดถ่าน
ช่วยถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยนะคะ
เราจะพักอาศัยอยู่ในถ้ำนะครับ อยู่ในถ้ำนะครับ ผมมัน โหดร้ายมากเลยครับ อาศัยอยู่ในถ้ำ
ถ้าพร้อมแล้ว
เอาถ่านไปเผาดีกว่า pickaxe พัง จะเป็นร้อยแล้วครับ pickaxe ใหม่
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งครับ ผมยินดีชดใช้ตามแต่คุณต้องการ
ปั๊มหินด้วยครับ
ไม่ได้ คนผิดคือพิมพ์พัฒน์ ไม่ใช่คุณ
เราปั๊มหินได้แล้วครับ
ถ้าเธอไม่กราบฉัน
ได้ pickaxe มาด้วย ขุดเอาถ่าน
ฉันเอาเธอเข้าคุกแน่
ขุดเอาถ่านไป ขุดเอาถ่านนะครับ ขุดเอาถ่าน
ฉันไม่ใช่คนโง่นะพี่
ไปเผานะครับ
ฉันคงไม่ทำอะไรให้เธอเดือดร้อนหรอกแต่ว่าพี่เชื่อเถอะ
ไปเผาเหล็ก หรือว่าเผาเนื้อสัตว์ก็ได้ครับ
ถ้าทางที่เธอพูดถึงหมายถึงคุณเมธแล้วก็ฉันว่าไม่เชื่อเธอนะ
ไป เราไปดีกว่า
สะใจ
pickaxe ขุดโต๊ะครับเลยครับ
ใจ ดูแลใส่ใจด้วยสครับ
ไป เราไปต่อ
European Pear Flavor ผสานสองสิ่งดีๆด้วย
ไปต่อ ครับ
หอมและ European Pear
จะมีอะไรไหมวะ
ใจคุณประโยชน์ในการดูแลใส่ใจ
อ่ะ ไม่มีอะไร โอ้ ไอสัตว์ มีคำสั่งเล็กๆน้อยๆครับ ก็ขออภัยด้วยครับ หากดูแล้วชอบใจ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วย นะครับ เอา
ผมไม่ได้เชื่อคุณหมอ เสื้อสมอต่างหากตาสมอ
อ้าว ดีนะเนี่ย ทุบแม่งสัตว์โอ้กระตุก โอ้เขามีกระตุกเล็กๆน้อยๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันกำลัง reload map เล่นเนี่ย
150 โชคคูณล้านกลับบ้านตั้งตัวแค่10 บาทใต้ฝา ชิงรถกระบะมอเตอร์ไซค์ทะเบียนลุ้นทุกวัน
ไม้ก่อนนะครับขุดไม้
จะผิวโทนไหนก็ผิว
ขุดไม้ครับ ใครบีบแต่วะ
ดูจาก
ผิวผิวโทนไหนก็เผยออร่าซื้อแบบเองได้
ออร่าใน2 สัปดาห์ White Perfect ซองฟ้าออร่าใส
เสร็จแล้วครับ
ความเป็นที่สุด
นี่คือบ้านของเรา ข้าคือมนุษย์ถ้ำ พระเจ้าช่วยอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราไปหาสร้างบ้านทรงบกกันดีกว่า เอ้า ข้ามเหรอ เป็นไร ขุดฐานไปด้วยเพื่อความปลอดภัยและสะดวกสบาย
ให้ได้ชุดที่สวย
เอ้ยซอมบี้แอคช็อตหน้าแม่ง
สุดของการดูแลผ้า
โอ้เจ็บเจ็บ
ผมยาวใส่แล้วสวยอ่ะ
โอ้เจ็บเจ็บ
ผมสั้นจะหน่อย ทำไมผมยาวสิ
เช็ดโด แอคช็อตหน้าเลย
ช่วยบำรุงผมยาว
เกิดไป
ดี ผมยาวสวยแล้วนี่ ผมยาวดูสุขภาพดี
ขุดหลุมพรางก่อนนะครับ โอ้ยชิบหาย
ครบ2ราคายิ่งกินคู่กันยิ่งอร่อยในซอง
ยังไงอุดไว้แม่ง
วีลี่ 2 in 1 ความสุขยกกำลังสองสองรสในซองเดียว ดี โปรฟิล
โอ้กินข้าวก่อน โอ้ย โอ้ย
ฉันของนายเลยเผ็ดไม่อั้น
โอ้ย
Maximum Original Speed ตัว
โอ้ย เอาละเว้ย เอาละเว้ย
ซึ่งจริงๆตัว
คาบดาบก่อนนะครับ ผมเซว่าซอมบี้นักเลงแถวนี้จะเยอะเกิน
ลัมที่สไตล์สุดกับทุกฟังก์ชันจองวันนี้รับดอกเบี้ย 0%พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ถึง 30 เมษายนนี้ ดีๆเกิดขึ้นได้ แค่ค้นหาสิ่งดีๆ ในโปรเดียวให้เจอ
ครับ
มิเนเร่จากแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติ
เอา อันนี้ไปเผาเนื้อไก่สดๆนะครับ
น้ำแร่ธรรมชาติมิเนเร่ประโยชน์ดีๆมีได้ทุกวัน
เผาเนื้อไก่ เรานี่มันช่างตกอับชักจริงๆดูดิ
ประคองประคอง ผีคะนองป่าช้า มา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 มีลมตก
เอ็กช็อตไปดี โอ้ธรรมชาติพี่น้อง
เจ้าเสียใจ
โอ้ skeleton หอก มึงมาเป็นฝูงเลยนะเว้ยไอสัตว์ โอ้ยฆ่ากันแล้วเว้ย กินข้าวก่อน โอ้ยเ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 อ้ย เอ้ยเอ้ยท่านผู้ชมเชียวเลยครับผมเชียร์ skeleton โอ้โห ซอมบี้ ตายไปซะโอ้โห ไม่ drop เกราะเลยว่ะ คือต้องการเกราะกับเหล็กมากเลย สร้างบ้านแม่งนี่แหละ ไม่ต้องสร้างข้างบนก็ได้ อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่กดติดตามและรับชม ความบันเทิง
ไม่ได้
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
คุณธีรพัฒน์